ปุ๋ยตัวนี้เราบรรจุไว้ในถุงป้องกันความร้อนป้องกันแดดนะครับ เวลาใช้เนี่ยก็แกะถุงนำไปใช้แล้วก็ปิดสนิทเก็บไว้ให้ดีนะครับไว้ในอุณหภูมิปกติ การใช้นะครับเอาปุ๋ยเนี่ยไปโรยนะครับหรือไม้กระถางเนี่ยก็สามารถโรยบนผิวนะให้มีความหนาแน่นของปุ๋ยเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับ และควรจะมีการเกลี่ยลึกลงไปหรือฝังกลบลงไปนะครับแล้วก็ทำการรดน้ำตามทันที ส่วนกับต้นไม้ที่ลงดินนะครับหรือไม้ผลขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับก็ควรจะ ใส่ตามแนวของขอบรากขอบพุ่มของเขานะครับซึ่งขอบชายพุ่มของต้นไม้เนี่ยนะครับเขาจะมีรากฝอย มีจำนวนมากอยู่ตำแหน่งนั้นนะครับเราควรจะใส่ในตำแหน่งที่คิดว่ารากฝอยที่ทำการดูดน้ำดูดธาตุอาหารอยู่ตำแหน่งไหนก็ควรใส่ตำแหน่งนั้นนะครับโดยการโรยแล้วก็ฝังกลบหรือทำการขุดร่องและฝังกลบเป็นแนวทางยาวแล้วก็ รดน้ำตามบริเวณนั้นนะครับเขาก็จะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหาร ได้ทั่วบริเวณนะครับหลักๆก็คือเราต้องการให้ปุ๋ยเนี่ยกระจายตัวให้ทั่วถึงโดยเฉพาะให้ตรงกับตำแหน่งของรากฝอยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังนำมาปุ๋ยตัวนี้ไปใช้เพื่อปรับปรุงดินได้นะครับโดยการโรยไปแล้วก็ผสมกับดินนะครับเพื่อที่จะให้ดินดีขึ้นแล้วก็มีธาตุอาหารมากขึ้นนะครับหรือ ใช้ผสมกับ วัสดุปลูกนะครับในการทำไม้กระถางในการทำวัสดุปลูกต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถใช้ปุ๋ยตัวนี้เป็นส่วนผสมได้เลยนะครับแต่ว่าอย่าใช้ปริมาณมากให้ใช้น้อยๆนะครับ อีกวิธีหนึ่งในการนำไปใช้นะครับเราสามารถที่จะเอานำปุ๋ยตัวนี้ไปแช่น้ำไว้ทิ้งไว้หลายๆวันได้เลยนะครับแล้วก็นำน้ำออกมาใช้ ทำการพ่นนะครับก่อนพ่นก็กรองก่อนนะครับพ่นทางใบหรือ นำมาใช้ ผสมน้ำให้เจือจางแล้วก็ราดรดต้นไม้ได้ทั่วให้ทั่วถึงก็ได้นะครับมันคือปุ๋ยอินทรีย์ที่มีส่วนผสมครบทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับสามารถที่จะใช้ในหลายรูปแบบแต่ว่าที่เราทำไปเนี่ยเป็นรูปแบบของผงแห้งที่มีคุณสมบัติในการค่อยๆปลดปล่อยช้าเนี่ยนะครับก็ฝังไปในดินแล้วรดน้ำตามทุกวันทุกวันเขาก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารได้ทุกๆวันนะครับ ก่อนที่ท่านจะนำเอาปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ในรูปแบบผงตัวนี้ไปใช้นะครับ ท่านจะต้องทำความรู้จักและเข้าใจถึงรูปแบบลักษณะของปุ๋ยตัวนี้ว่าเป็นปุ๋ยแบบไหนอย่างไรใช้กับต้นไม้ชนิดใดอย่างไรบ้างนะครับ เราจะแนะนำให้ท่านรู้จักกันก่อนว่าปุ๋ยชนิดนี้ เรา มีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็ ควรจะไปใช้กับต้นไม้ในรูปแบบใดนะครับ ปุ๋ยตัวนี้นะครับมันเป็นปุ๋ยที่มาจากการเอา วัตถุอินทรีย์หลากหลายชนิดมากกว่า50ชนิดเนี่ยนะครับมาทำเป็น น้ำหมักทำน้ำหมักหรือนำมาแช่นำมาสกัดนะครับเพื่อที่จะให้ได้ ธาตุอาหารต่างๆออกมาในรูปแบบที่พืชนำไปใช้ได้ แล้ว นำมา พัฒนาให้เป็นผงแห้งนะครับนำมารวมกัน ใน50กว่าชนิดนะครับนำมารวมกันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชนิดผงแห้งนะครับแล้วก็ทำให้เขามีคุณสมบัติในการค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา วัสดุของปุ๋ยที่ใช้นะครับ หลังจากที่เขาค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารเนี่ยเขาก็จะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในตัวปุ๋ยที่ได้มาพร้อมกันเนี่ยนะครับกลายเป็นวัตถุอินทรีย์หมุนเวียนใช้ในต้นพืชต่อไปนะครับ ปุ๋ยตัวนี้จะประกอบไปด้วยปัจจัยทุกอย่างที่พืชต้องใช้ในการเจริญเติบโต มีธาตุอาหารครบทั้งหมดทั้ง17ตัวนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม มีเอนไซม์หลายชนิดนะครับแล้วก็มีฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชครับแล้วก็มีพวกกรดอะมิโน20ชนิดนะครับ มีวิตามินต่างๆนะที่พืชต้องการใช้ แล้วก็ที่สำคัญคือ2ตัวนะครับซึ่งเราเสริมเข้าไปเนี่ยเราก็จะมีพวกชีวภัณฑ์ ที่ทำหน้าที่ป้องกันกำจัดพวกโรคแมลงต่างๆนะครับ ชีวภัณฑ์นี่ก็จะมีหลายตัวนะครับรวมทั้ง เชื้อไตรโคโดมานะครับเชื้อแบคทีเรีย3ชนิดนะครับแล้วก็มีตัวอื่นๆอีกหลายหลายตัว ที่สำคัญที่สุดนะครับจะต้องมีจุลินทรีย์นะครับเราจะมีจุลินทรีย์ไปให้ หลากหลายชนิดเลยนะครับมากมายเป็นร้อยๆชนิดนะครับเพราะว่าเราจะใช้ จุลินทรีย์ที่เป็นตัวเฉพาะตัวแล้วก็เป็นจุลินทรีย์ที่มาจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับ ใส่เข้าไปในสูตรปุ๋ยตัวนี้ซึ่งจะแยกออกมาต่างหากนะครับจุลินทรีย์มันเป็นสิ่งมีชีวิตเราจะแยกออกมาต่างหากจากวัสดุโดยรวมนะครับซึ่งเป็นสูตรรวมของปุ๋ยตัวนี้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นปุ๋ยตัวนี้นะครับเมื่อต้นไม้ ได้รับปุ๋ยตัวนี้ในการเลี้ยงดูนะครับก็จะมีครบทุกอย่างในการเจริญเติบโตของเขา เมื่อใช้ตัวนี้แล้วนะครับก็ ถือว่า พืชได้รับทุกๆอย่างที่ต้องการใช้ในการเติบโตเนี่ยมีครบบริบูรณ์นะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงการนำเอาปุ๋ยตัวนี้ไปใช้นะครับว่าจะใช้เมื่อไหร่ ใช้อย่างไร แล้วใช้เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าต้นไม้แต่ละต้นแต่ละชนิดเนี่ยนะครับก็จะมีวงจรชีวิตของเขาแตกต่างกันไปนะปริมาณในการใช้ปุ๋ยเนี่ยใช้ธาตุอาหารเนี่ยก็จะมีมากมีน้อยต่างกันนะครับแล้วก็ช่วงจังหวะการเจริญเติบโตของเขาก็เป็นช่วงๆที่ต้องการใช้ ธาตุอาหารในปริมาณที่แตกต่างกันแล้วก็ชนิดที่แตกต่างกันไปนะครับฉะนั้นการทำปุ๋ยตัวนี้ออกมาเพื่อให้ครอบคลุมในการใช้ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น สูตรๆนะครับดังนี้ เราได้สร้างสูตรออกมาในทั้งหมด8สูตรนะครับซึ่งแบ่งเป็น2ส่วนนะ2ชนิดชนิดที่1เนี่ยก็มี4สูตรชนิดที่2ก็มีอีก4สูตรนะครับชนิดที่1เนี่ย หมายถึงสูตรที่ประกอบไปด้วย อินทรีย์เพียวๆ 100% นะครับ ส่วน ชนิดที่2เนี่ยก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับซึ่งจะมีส่วนผสมของ ปุ๋ยเคมี ประมาณ 2-3% นะครับอยู่ในนั้น ทีนี้การนำไปใช้ระหว่างชนิดที่ 1 กับชนิดที่2เนี่ยเราต้องเลือกนะครับ อย่างการใช้ชนิดที่1เนี่ยก็คือเพียวๆ 100% เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะนำไปใช้กับพืชผักเป็นหลักเลยนะครับ เหตุเพราะว่าพืชผักเนี่ยจะใช้ปุ๋ยปริมาณของธาตุอาหารน้อยนะครับไม่มาก วงจรชีวิตเขาก็สั้น การใช้กับพืชผักจึงเหมาะสมมากนะครับ เพราะว่าพืชผักก็จะมีความกรอบอร่อยมากขึ้นนะครับ ทีนี้ สูตรอินทรีย์เพียวๆนี้ก็สามารถใช้กับอย่างอื่นได้ทุกอย่างเลยนะครับ โดยเฉพาะไม้ผลนี่ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าไม้ผลเนี่ยบางช่วงของเขาเนี่ยเขาจะมีความต้องการในการใช้ปริมาณธาตุอาหารเนี่ยค่อนข้างสูงค่อนข้างมากนะครับ การใช้สูตรเพียวๆไปใช้เนี่ยก็อาจจะเปลืองนะครับ อยู่ที่ท่านจะตัดสินใจใช้หรือไม่นะครับ ทีนี้ในส่วนที่2ชนิดที่2เนี่ยคือเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยนะครับ ซึ่งจะมีส่วนผสมของเคมีบ้างนิดหน่อยเข้าไปเป็นส่วนผสมเนี่ยนะครับ ตัวนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกในการเลือกใช้นะครับ โดยเฉพาะกับไม้ผลนะครับ กับพวกองุ่นเนี่ยโดยตรงนะครับ ซึ่ง ไม้ผลส่วนใหญ่ก็จะมีวงจรชีวิตในการที่จะเติบโตเนี่ยนะครับ ประมาณ 4 ช่วงการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ปริมาณการใช้ธาตุอาหารนี่ก็จะแตกต่างกันในแต่ละช่วง รวมทั้ง ชนิดของธาตุอาหารที่ใช้ก็จะมีความเข้มข้นแตกต่างกันในแต่ละช่วงของการเจริญเติบโตนะครับ เราจึงสร้างสูตรออกมาทั้งหมดเป็น 4 สูตรนะครับ เพื่อที่จะ ใช้กับ ช่วงต่างๆของการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ให้เหมาะสมให้ลงตัวกับในแต่ละช่วง คำแนะนำนะครับ การใช้กับพืชผักทั้งหมดเนี่ยนะครับ ควรใช้สูตรอินทรีย์เพียวๆทั้งหมดทั้ง 4 สูตรนะครับ สำหรับพืชผักที่กินใบ แนะนำให้ใช้สูตรที่ 1 คือสูตรเร่งการเจริญเติบโตนะครับ สูตรเดียวเท่านั้นตลอดชีวิตการเติบโตของเขา ส่วนพืชที่กินผลนะครับ รวมทั้งพืชหัวเนี่ยอย่างเช่นพวกฟักแฟงแตงโม นะครับพวกเมลอนนะครับพวกไม้หัวหัวผักกาดอะไรพวกนี้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ทั้ง 4 สูตรเลย คือสูตรที่1เนี่ยสูตรเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็สูตรที่2เนี่ยเป็นสูตรที่ใช้ในการสะสมอาหารนะครับ ส่วนสูตรที่3เนี่ยใช้สำหรับการให้ขยายผลขยายหัวขยายลูกของเขาให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนสูตรที่4ก็เพิ่มความหวานนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละชนิดของพืชเนี่ยจำเป็นต้องใช้ไหมนะครับ บางพืชก็ไม่จำเป็นต้องใช้สูตร4ก็ใช้เพียงแค่สูตร 1 2 3 อย่างแตงโมเมลอนนี่จำเป็นต้องใช้สูตร4ด้วย เพื่อว่าเพิ่มความหวานให้เขาความกรอบอร่อยของเขานะครับ ส่วนไม้ผล นะครับ ที่มีอายุยืนยาวเนี่ยยกตัวอย่างเช่นพวกองุ่นนะครับถ้าใช้กับต้นองุ่นโดยตรงเนี่ยนะครับ ซึ่งองุ่นนี่จะมีช่วงการเจริญเติบโตที่ชัดเจนมากนะครับก็ให้ใช้สูตรเคมีผสมกับสูตรอินทรีย์เพียวๆนะครับ คือสูตรที่ 1 ใช้ในช่วงที่ 1 ของการเจริญเติบโตของต้นองุ่นก็คือช่วงที่สร้างใบ สร้างยอด สร้างกิ่งแขนงนะครับ สูตรที่ 2 สูตรสะสมอาหาร สูตรนี้ใช้ในช่วงการเจริญเติบโตของต้นองุ่นในช่วงที่เริ่มทำการสะสมอาหาร สูตรที่ 3 สูตรบำรุงผลและขยายผล สูตรนี้ใช้สำหรับต้นองุ่นที่กำลังอยู่ในระยะ ติดลูกนะครับลูกกำลังโตกำลังขยายลูกขยายผลให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ทั้ง 3 สูตรที่ใช้กับต้นองุ่นในทั้ง 3 ช่วงการเติบโตของเขาเนี่ยนะครับแนะนำให้ใช้ปุ๋ย สูตรอินทรีย์เคมีเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าทั้ง 3 ช่วงการเติบโตตัวเนี้ย เขาจะใช้ปริมาณของธาตุอาหารค่อนข้างสูง ส่วนสูตรที่4เนี่ยเป็นสูตรเพิ่มหวานนะครับเพิ่มความหวานความอร่อยให้กับผลองุ่น แนะนำให้ใช้กับต้นองุ่นในช่วงที่ผลเริ่มเข้าสี หรือใกล้สุก ในสูตรที่4นี่นะครับในช่วงที่เพิ่มหวานนะครับแนะนำให้ใช้ปุ๋ยสูตรอินทรีย์เพียวๆนะครับ เพราะว่า สูตรอินทรีย์เพียวๆนี้จะเป็นการเพิ่มความกรอบความหอมความหวานนะครับเพิ่มความอร่อยให้กับผลผลิตหรือผลองุ่นที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับฉะนั้นช่วงนี้เน้นที่ปุ๋ยอินทรีย์เพียวๆครับ ถ้าใช้สูตรทั้ง4สูตรตามช่วงการเติบโตแบบนี้อย่างที่เราแนะนำเนี่ยนะครับก็จะทำให้ ต้นองุ่นเติบโตได้ดีมากแล้วก็ประหยัด ในช่วงการเจริญเติบโตนะครับแต่เรามาเน้นในช่วงของ ก่อนจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเพื่อให้ผลผลิตนี้กรอบหอมอร่อยเนี่ยก็ต้องใช้อินทรีย์เพียวๆครับในการเลี้ยงดู หลักการใช้กับไม้ผล แบบที่แนะนำไปเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้กับต้นไม้ผลอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ